สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับวันนี้มาพูดคุยเรื่องราวของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยกันเพิ่มเติมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับระหว่างวันที่ สองถึงเก้า มิถุนายนที่ประเทศบาห์เรนนะครับซึ่งทีมชาติไทยเป็นแชมป์เก่าของรายการนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม นะที่เราเป็นแชมป์เก่านะ เอ วี ซี Challenge Cup นะฮะตอนนี้เนี่ยทีมหญิงแข่งขันกันอยู่นะยังไม่จบเหลืออีกแค่สองวันก็จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับส่วนทีมชายเนี่ยจะเริ่มแข่งขันอย่างที่บอกวันที่ สองถึงเก้า มิถุนายนนะครับผมแล้วก็จะมี สิบสอง ทีมที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับแบ่งกันแข่งขันออกเป็น สี่ กลุ่มกลุ่มละ สาม ทีมนะครับแข่งขันไปพร้อมกันหมดแล้วก็อันดับหนึ่งถึงอันดับสองของแต่ละกลุ่มเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบที่สองซึ่งยังเป็นรอบการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มกันอยู่นะครับผมโดยตอนนี้เนี่ยโปรแกรมการแข่งขันนะครับยังไม่ได้มีการยืนยันผ่านทางเว็บไซต์ของ เอ วี ซี หรือว่าแฟนเพจของ เอ วี ซี นะแต่ว่า YouTube นะฮะของ Volleyball World ซึ่งก็เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของรายการ เอ วี ซี นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ได้มีการมาตั้งโปรแกรมล่วงหน้าของการถ่ายทอดสดนะฮะออกมาแล้วนะฮะผ่านช่องทาง YouTube ของทาง Volleyball World นั่นเองนะคือต้องบอกว่ารายการ เอ วี ซี Challenge Cup ของทีมหญิงเนี่ยเราก็ได้ดูการถ่ายทอดสดแบบสะดวกสบายนะดูทาง YouTube นะฮะก็ไม่มีปัญหาก็ดูกันได้ตลอดเลยแล้วก็จนกระทั่งจบการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มและเดี๋ยวในรอบรองชนะเลิศวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมก็จะได้ดูกันต่อนะฮะขณะเดียวกันในตอนนี้ในทาง Volleyball World เขาก็มีการตั้งโปรแกรมการแข่งขันของทีมชายออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็เปิดเผยนะฮะถึงช่วงเวลาของการแข่งขันด้วยนะโดยทีมไทยของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ในสาย บี นะในฐานะแชมป์เก่าร่วมกันกับปากีสถานแล้วก็คาซัคสถานนั่นเองนะฮะแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันของเราเนี่ยจะไม่ได้เล่นในวันแรกนะครับวันแรกได้เริ่มแข่งขันในวันที่ สอง มิถุนายนแต่ว่าทีมไทยของเราจะได้ลงแข่งขันในวันที่ สาม มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็วันที่ สี่ ด้วย สอง เกมนะฮะก็ถือว่าได้เล่น สอง วันติดนะไม่ได้พักเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนกันดีๆนะฮะในการแข่งขันโดยในนัดแรกเนี่ยทีมไทยของเราจะลงสนามเจอกับปากีสถานนะก็เปิดมาก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะปากีสถานปีที่แล้วเนี่ยปากีสถานก็มีโค้ชต่างชาตินะโค้ชบราซิลแล้วก็ชนะเกาหลีมาด้วยนะรวมไปถึงครั้งล่าสุดที่เราเจอกับเขาเนี่ยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็แพ้ให้กับเขามานะครับโดยสกอร์ สองต่อสาม เซตนะแต่ว่าตอนนั้นก็ถือว่าเป็นทีมชาติไทยจะเรียกว่าเป็นชุดใหญ่ก็ไม่เชิงเนาะเพราะเป็นชุดเฉพาะกิจเพราะตอนนั้นเราก็รวบรวมนักกีฬาจากหลายๆที่นะครับไปแข่งขันด้วยกันนะเพราะตอนนั้นมันติดช่วงของโควิดแล้วก็มีการแข่งขันสโมสรเอเชียที่เล่นอยู่ที่โคราชอยู่นะมันชนกันพอดีทำให้แบบมันก็มีปัญหานะในการจัดตัวผู้เล่นสุดท้ายก็เป็นทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจนี่แหละที่เดินทางไปแข่งขันนะครับผมแล้วก็แพ้ปากีสถานไป สองต่อสาม เซตนะแต่ว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราก็เคยเจอกับเขามาในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับเมื่อปี สอง พันสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็เคยชนะปากีสถานมาได้ สามต่อหนึ่ง เซตในตอนนั้น แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างหนักแหละ เพราะว่าเขาก็เป็นทีมที่รูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็เคยมีนักกีฬามาเล่นในลีกเมืองไทยเนี่ยหลายคนแล้วนะนะนอกจากไอเมาขานก็ยังมีอีกหลายคนนะที่แบบบางคนที่เขามาเล่นให้กับ Air Force อะไรเงี้ยก็มีมาบ้างเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เกมรุกดุดันนะฮะจะเจอกับปากีสถานในวันที่ สาม มิถุนายนนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะตามเวลาประเทศไทยส่วนเกมนัดที่สองของเรานะครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเราจะเจอกับงานหนักเลยก็คือคาซัคสถานนะครับต้องบอกว่าคาซัคสถานเองถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทีมที่บางช่วงบางตอนอาจจะมีช่วงเวลาที่ผลงานไม่ดีผลงาน drop นะฮะแพ้ทีมโน้นทีมนี้แบบที่ไม่น่าแพ้นะแต่ถ้าย้อนกลับไปดูสถิติในการเจอกันระหว่างไทยกับคาซัคเนี่ยในช่วงระยะเวลาหลังที่เจอกันเราไม่เคยเอาชนะคาซัคสถานได้เลยนะฮะคือมันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะคือมีบางปีที่คาซัคเหมือนก็จะส่งผู้เล่นชุดเด็กมาชุดสองมานะครับแต่เอาจริงแล้วเนี่ยการเจอคาซัคเราไม่เคยชนะเลยนะฮะถือว่าเป็นงานหนักมากๆสำหรับทีมไทยในปีนี้นะครับรวมไปถึงปีที่แล้วเนี่ยเราก็เคยเจอกับเขานะครับในการแข่งขันเอเชียนเกมนะก็เราแพ้ไปตอนนั้นสามต่อศูนย์เซตเลยก็แพ้ไปขาดลอยเลยนะฮะในปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอเขาอีกครั้งหนึ่งมันก็ยังคงเป็นงานที่ค่อนข้างหนักพอสมควรเหมือนกันสำหรับทีมชาติไทยนะดังนั้นนะครับเกมกับปากีสถานค่อนข้างสำคัญอย่างมากสำหรับทีมไทยนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาชนะปากีสถานได้โอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของทีมไทยเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงเหมือนกันนะเออเพราะฉะนั้นมาลุ้นกันนะครับเกมกับคาซัคสถานนะครับจะแข่งขันในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับก็เราจะเล่นนัดแรกวันที่สาม หกโมงเย็นแล้วก็อีกนัดนึงจะเล่นบ่ายสามครึ่งประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมการแข่งขันคู่อื่นกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับศึก เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศบาห์เรนนะครับคู่แรกคู่เปิดสนามนะครับในวันที่สองมิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้เป็นเกมในกลุ่ม B ของทีมไทยนะครับระหว่างปากีสถานจะเจอกับคาซัคสถานนะครับก็เราลุ้นกันดูคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันคู่ที่สองนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเกมในกลุ่ม D นะระหว่างออสเตรเลียเจอกับทางด้านของไต้หวันนั่นเองก็ออสเตรเลียก็คือเป็นทีมที่เพิ่งจะตกชั้นลงมาจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมส่วนในกลุ่ม C นะครับผมก็จะเป็นการลงสนามพบกันระหว่างทีมเกาหลีกับอินโดนีเซียนะครับเวลา สองทุ่มสามสิบนาทีนะฮะซึ่งเกาหลีก็เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศจีนมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับแล้วก็อุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนมาขณะที่อินโดนีเซียเท่าที่มีการประกาศรายชื่อมาเนี่ยนะครับอินโดนีเซียส่งผู้เล่นชุดสองมานะคล้ายๆกับทีมหญิงที่ไปเล่น เอ วี ซี Challenge Cup ที่ฟิลิปปินส์นั่นแหละอารมณ์เหมือนกันเลยนะครับไม่ใช่ตัวหลักเพราะตัวหลักเก็บไว้เล่นลีกแล้วก็ช่วงเดือนมิถุนายนลีกของอินโดนีเซียก็แข่งกันอยู่นะเออเพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนกับว่าเอาลีกดีกว่านะครับรายการนานาชาติไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน <laughs> โหดมากนะครับสำหรับอินโดนีเซีย ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นเกมคู่ห้าทุ่มนะครับระหว่างฟิลิปปินส์เจอกับจีนนั่นเอง จีนก็เพิ่งจะแต่งตั้งโค้ชวิตานเฮนันโค้ชชาวเบลเยียมนะครับเข้ามาคุมทีมในปีนี้ก็แน่นอนแล้วครับเขาคงหมายมั่นปั้นมือในการที่จะกลับไปเล่น วี เอ็น แอล อีกครั้ง แต่ว่าจีนเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพ Challenger Cup นะครับ เพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะเป็นการทดลองระบบทีมแหละนะครับ เพราะยังไงอาจจะไม่ซีเรียสมากนะสำหรับทางด้านของจีนเจอกับฟิลิปปินส์ด้วยนะครับผมอ่ะส่วนในวันที่ สาม มิถุนายนนะครับคู่แรก สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเวียดนามเพื่อนบ้านของเรานะฮะจะลงสนามเจอกับออสเตรเลียนะครับผมเวียดนามในครั้งที่แล้วจบอันดับสี่เลยนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะฮะขณะที่ทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามเป็นคู่ที่สองของวันที่สามมิถุนายนนะครับเจอกับปากีสถานนะแล้วก็เกมในกลุ่ม C นะครับกาตาร์จะเจอกับเกาหลีโอ้โหคู่นี้น่าดูอย่างมากเลยนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งกาตาร์เองก็ปีที่แล้วเป็นเจ้าภาพ Challenger ครับนะฮะก็เข้าชิงชนะเลิศด้วยแต่ว่าก็ไปไม่ถึงนะแพ้ให้กับทางด้านของตุรกีไปเจอกับเกาหลีคู่นี้มันแน่นอนนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับของวันเจ้าภาพบาเรนรองแชมป์เก่าจะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์นะครับเวลาห้าทุ่ม แล้วก็นัดสุดท้ายของรอบแรกนะครับวันที่สี่มิถุนายน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีคู่แรกทีมชาติไทยจะเจอกับคาซัคสถานนะครับคู่ที่สองอินโดนีเซียจะเจอกับกาตาร์นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะเกมในกลุ่ม C นะครับผมแล้วก็คู่ที่สามนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งไต้หวันจะเจอกับเวียดนามนะครับเป็นเกมในกลุ่ม D นะส่วนคู่สุดท้ายนะครับจีนจะเจอกับบาเรนในเวลาห้าทุ่มนั่นเองนะครับผมส่วนรายชื่อนักกีฬาของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยที่ทางสมาคมได้มีการประกาศออกมานะครับเดี๋ยวย้ำกันให้ฟังกันอีกสักรอบแล้วกันนะครับมือเซตมีบุญยฤทธิ์วงทรนะฮะแล้วก็สรานจิตเจริญสุขหัวเสาสี่คนนะครับอนุรักษ์พันรำสุปกรณ์เจนไทยสงฆ์ชัยวัฒน์ตุงคำและจักริดถนอมน้อยบอลเร็วมีสี่คนเช่นเดียวกันนะครับกฤษดานินสวัยอนุชิตภักดีแก้วธนทัศน์ทวีรัตน์และประเสริฐปิ่นแก้วมีหลังสองคนนะครับอมรเทพพลหารและสุทธิพงษ์ดอนหลักคำส่วนตำแหน่งตัวรับอิสระมีทั้งหมดสองคนนะครับศิวดลสันหาธรรมแล้วก็ธนพัฒน์เจริญสุขนั่นเองนะครับขณะที่ทีมงานผู้ฝึกสอนก็ยังคงเป็นโค้ชปาร์คนะครับพักกีวอนกุนซือชาวเกาหลีนะฮะซึ่งก็รับหน้าที่คุมทีมชาติไทยเป็นปีที่สองนะฮะก็โค้ชปาร์คพาทีมชาติไทยได้แชมป์เมื่อปีที่แล้วนะครับก็ลุ้นดูว่าปีนี้ผลงานของทีมชาติไทยกับลุงปาร์คจะเป็นยังไงนะครับ
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้สำหรับการแข่งขัน เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสี่ ที่บาห์เรนนั่นเองนะครับผมสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยจะเดินทางไปทำการแข่งขันในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็จะเริ่มแข่งขันนัดแรกก็อย่างที่บอกแหละของเราเล่นในวันที่สามแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวสัก สองสาม วันนะฮะก่อนที่จะได้ลงสนามทำการแข่งขันนะอ่ะก็ตอนนี้นอกจาก วี เอ็น แอล ก็ยังมี Challenger ครับทีมชายให้ลุ้นกันด้วยก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเราวอลเล่ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ